บทรสดจุลชัยยละก่อนนโมเมผู้เตศสารัตนทตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิเวรนารยบรมีสุราทิฏฐิพรมาจะอินท่าักโกลกาคัมภีรและกาสมุทฐานพุตุงคังคาจะตะพมัสยะประสิทธิบวุเตชยะกชยะธานีท่านีิวเททีททีนาทีนาทีศยะชยะขคนละตนนิสัยในเศรษฐะเมรุรัชะกันนราีเชะคัมภีร์และสมภีรนาคินทะ นนคีพิสาจะพุทตกาลีเชยชยทุนิวิตารุคีเชยชยสิงขีจุตทาทานมุขชาเชยชยวรุณนัมุขสตรชยชยจุมปาที่นักฆกุละขันตกเชยชยพะเจคคนนั้นจงสุกรผู้ชงศีหพระเจธิปาเชยชยวรุณนัมุขยตาชิตาชิตตเสนรีปุนจตเีชยชยสุขาชีวิเชยชยีตลสะาสเชยชยทันีจันติตาชยชยมงกลาลัญญาภวเขเชยชยวรณญเข 제시야라카세수라부처대사제시야파민타타나제시야라사티라사 제야, 제시야바타빙스팡제시야아란타받지가부르사방제시야메히수로하루하린테바제시야프라마수라호제시야나호비룬하코비루보코잔디마르비인터자메나테요자쿠웨로와루노피자아키바요자숍바춘호마루 ทิตาภสษาอาทโยอิสิโนสำปกาศสภาชัยยรมุพมันดุเตชัยธรรมโมจตังขูจะทศปาลูจะชยยกังเอเตนะเตชยเตชินะชัยสุธีพมันดุเตเอเตนะพุทธเตชินัชุงตเตชยมังลังทะโยปิพุทธัสศสิริมตุวอยังมาราสชาปิปปาปิมตุวปราชิโยโขุสุนพัทิเมนเทปมุทิตาชัยยตถาพระมคณะมิสิโน เชโยปิพุทธศาสนิมตโตอมารสาจาปิมตโตกราชโยโคสยมพุทธิมเทบมุทิตาชยะตถาอินทคณามสิโนชโยปิพุทธศาสนิมตโตอมารสาจาปิมตโตกราชโยโคสยมทธิมเหบมุทิตาชยะตถาเลพขณามิสิโนชโยปิพุทธศาสนิมตโตอยจามารสาจ่าปิมตโตกราชโยโอโคสยมพุทธิมเทบมุิตาชยะตถาสุปนนณามสิโนชโยปิพุทธศาสนิมตโตอาจามารสาจาปาปิมตโตกราชโยโอคสยมพุทธิมเทบมุทิตาชยะตถาณาิ sejauh pikulasa srimato ayang marasa capa เตอธัลลัทธาสุกิตาเวนหาพุทธศาสนาอารมคาสุกิตาคงตัสหาสเพยยาติพิสุนันตุคงตุยาเทมาอสตมิงฐานิอี่ยที่ขตตาที่ขายุการสถานคงตุสุกิตาคงตุสัพพะราละคงตุสพะสัตตังและคงตุชินัสศาสนงญากาติปัตนาเตสังสเพยุเรนตุมโนรัฐาลุตการเลบะวัสันตุวัสังวัสสาวะราหัการุคาสุปัฏฐาวาเตสังนิวาเรนตุเจสปะชากายสุขังจิตสุขังกรนอันตุยะทาระ บุตธรรมนิยามสุตังเอวะเมหสุตังเอกังสัญยพัควสวัิยังไม่ติเชตวันเนีนตปินกัสอารามิตาโคะคะิมันเตสิพิครัเตติติุภะคะปตตปฏิสุจุมพัควเอตตะมชาอุปาทาวาพิคเมตตถาคตานังอุปาทาวาตาถคตานังทิตามัสสะตุธรมเดยตาถาธรรมนยมตาสเพังขาราอนิจติตัะคาตวอภิสัมพุชิติอภิสัมมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัจิ อุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏวัสสาถาตุธรรมะทิตาธรรมนิยมตาสสะเพสังขาราตุขาติตังตถาคตอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอดีขติเทสติปัญจเปติปัจเปติมีวารติมิปัจเติอุตันนิกรโรติสเพสังขาราตุขาติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏวัสสาถาตุธรรมะทิตาธรรมนิยมตาสสะเพธธรรมานตติติ तंगू से अभी चम्मी अभी चम्पू से जब अभी चम्मे तम अच्छी खादी थे थे पन्पी पथपेटे बीमारे भी फास्थी खुद नि करोटी चफी थाना तीन इथम होती इकप खबर फा तीन อุสรภะเทกะตักาถาปฏิตังนั้นนะว่าเมยะนับปฏิกัรเคอนาคตังบุคคลไม่คนตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพึงวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตไปนั้นตั้งอปปัตันจจอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะยุทําตตถาิปสติอสังเฮรัสังกุปังตังวิทาอนุมเยผู้เรียนทรมันเกิดขึ้นเฉพาะในที่นั้นนั้นอย่างแต่งแต่งไม่ก้นก่อน้เขียนรุี มัธุนา,าเพราะการเปลี่ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนยน์มากย่อมไม่มีสำหรับเราเอบังวิหาริมาตาเป็นหรัตตะ มตันทิตตังเตังเวพระเทกะอรโตติสนตัวอาเจคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมการทร่ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทางการมากันขึ้นว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงกาตีเดี๋ยวก็นดชมผู้สวดธรรมสังเาปัจเวคขณะสเพสังคาระอนิีจ่าสังขารคือร่างกายจิตใจแลารูปปฏรทำนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขารทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจแลารูปรทนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้ có mấy nhân viên thuốc vong mấy nâng khoản tay của mấy nhân viên อรระสัมามนิตัังอันโดจะพึงใจเป็นเทมานปริโยสนังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุรอบชีวิตตั้งมีอันยึดตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเมื่อนั้นมีอัยตั้งควตายของเราเป็นของเทียงวัตตคนที่สองเวทอยังกายอยู่อจิรางร่างกายที่มีตั้งนานอเประวิญญาณหุขันปัสจารวิญญาณสุตโธอันเขาจึงชนะอธิเสติจากนองทัพปัสสาวีมงซึ่งแผ่นดินกลินขลังหรือว่าปละดุดังว่าท่านแม้และท่านฟื้นที่นัทธัป เจสังมวโสมสโคความก็ปสงสังขาทั้งหลายเปสูงยิ่งสเปสตามะนิจัตาตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะนิจจามันิสุเดชิตาเนลกังตายแต่เทวะหังมะนิสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นทเหตุเอังสุกความสงในความตายนี้ยมไม่แก่เราเลยหมสวดไม่ได้ยงินจยังกินกุศลกันมสเปนิะเตหิตกตังุณยังอนตุสุนันตุคนโตยเทวะอัมิงทานิอัติขาตตาขาจุการสุกิตาอนตสุ สพเพิสาสัพเพตขาปิตาสุนตัทุกขาบุมเนต้ัพเพอาจะยุปัชชสุขิตัทุกขาบุมเนสักสุขิตัทุกขาบุมเนตัพเพเทวาสุขิตัทุกขาบุมเนตัพเพสมาตินังสมิชนตุปสวบูชานทวดนโมโพธิสตันิันอิติภะขวานนโมโพธิสตะันนิมยอิติภะขวานนโมโพธิสตะันนิมยอิติภะขวานริานคาถา ยะเทวตาสันติหารวาสินีทูเปคลเลปุริคลเลตาหิงตาหิงดาธรรมะฐานนาภามุตตุปุทิตาสุทิงกาลเดินทาวิหาระมณฑเิเทราธรรมชาตินามกถกาตุภูวาสารมิกาธานาปิฏิบสักกาข้าม aja เทศานิขมาธะอิสรราชปานักูตาสุปิตาภพมุนฑริสุลภูจายปิจารณ์สมมวาสังเชระชาตารโกภวติการียริกังขมวังปิติเตสเปย์ปิทุภาษาการลงสังขยังธาตุจิหลังจะตั้งธรรมโถธรรมธราจะปุขละสภูดุสมคมาอัฏฐยจะหิยจักอัมเหระธาตุสัทธมโมสเปย์ปิธรรมจาริโน ธ่ามาารังพระวทนตัวกับฤทัยบุปผาสตุภุติภามายสตานังสมิธังนิโตเมทนิงมตาปิตาจรักชงนิจังรักขติปุตตะงเอวังขมิราชนชงไม่ทสัพาเทวตาอุโยชนขัตตาทุกขปัตาเนิทุขวจปัตาเนิพยาสกปัตาเนิโสกขงดุเเปปนโนเอตาวตาจะอเมหิสพะธปุญญสัมปััสเพเทวานุโมหันตุสัพพะสมปิสิทิยาาขตุสัตยาสีลังขัตุสัพพทาพรา โตุสพังสุังคังละันตุสพะเทวตาสพะพุทธานุภาเวนะสทิหยนตุนนตลังโหตุสพังสุบังคังละันตุสพะเทวตาสพะธรรมานุภาเวนะสทิหันตุนนตะลังโหตุสพังสุังคังละันตุสพะเทวตาสพะสงขานุภาเวนัสติันตุนนตังจะเพพุทธารตาปจีกันันจะยังพลังอรหันตานัจะเตชีนะรักขังมุธามิจพุโจะเพพุทธารตาปจกันัจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังมุธามิจพุโะเพพุทธาะรตาปจกันันจะย สัพเพพุทธาภรลปตตาปเจกนันเจยมพลังอรหันตานันเจเตชนลังคัวันทามิจพุโสรสเพพุทธาภรลปตาปเจกนันเจมพลังอรหันตานันเจเตชนะังังวันทามิจพุโสสัพเพพุทธาภรลปตตาปเจกนันเจยมพลังอรหันตานันเจเตชนะังังวันทามิจพุโสสัพเพพุทธาภรลปตตาปเจกนันเจยมพลังอรหันตานันเจเตชนะังวันทามิจักพุโรสัพเพุทธาภรลปตา พระเจ้ากันสิยังพลังงานรักษาดัลลังสเตชเชนและขังบันทามิสัพโสเลื่อนมาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนเรเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เฉลียวฉุสวรรคาลัยขออันิี้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมพัสธ์เศรษมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหลังให้ไดอันสุจริตมั่นคงเป็นสมาชิกอันชอบทำคำว่าาาาาไไมมม่ีีออดดยกกจจนเเ้้้ะัขพา ข้อยกประจักษ์มีสมรริที่ตั้งมั่นในพระธรรมคับสอนแห่งองคทรงเนี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำนุงอยู่ในความยิ่งงามตลอดกาลนานนี่ทั้งขอเทพเทพวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในมงคลขสุน,นี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมทรงอนุภาพแห่งมงคลประชูวัตถุมงคลพระพทิทายอดศรีทั้งภายไทยและภายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สำติเง,งาโมเดลได้จัดสร้างขึ้นให้เป็นไวพุทธานุภาพเทวดานุภาพได้เลียนานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสน่หม,มงคลแก่ผู้เคารพนองและบูชาทุกการเทอญ